หลอกลวงกันทั้ง
โอเค สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนไอคอนเมาส์นะครับ จากไอคอนขาวๆเนี่ย จะกลายเป็นแบบไอคอนที่คุณต้องการนะครับ ขั้นแรก <coughs> เข้าเว็บครับ นี่เว็บนี้ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็พอเข้ามาเว็บปุ๊บ ก็เนี่ยคลิกหาเลย เลือกเลยครับ อ่าเลือกเลือกไปเลยเลือกไปเลย อ่าสมมติผมชอบอันนี้ ก็กดเข้าไป แต่ว่ามันจะมีบางอันที่มันมีเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ย มันจะมีว่าเซตอยู่นะครับ ก็คือมันจะโหลดทีเดียวมันจะมาหลายๆอันเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นผมโหลดอันเนี้ยมันก็จะมาแบบเป็นแขนงอย่างเงี้ย มาฟึบอย่างเดียวเลย โอเค ก็เกิดจะดาวน์โหลดก็กดตัวนี้ไปหนึ่งทีเลย อ่ะ เรามันโหลด อ่ะโหลดเสร็จแล้ว แสดงว่าเสร็จแล้ว โอเค คุณก็ไปที่คุณเซฟไว้ อืม อ่ะ อย่างเช่นผมโหลดตรงนี้ใช่ไหม แตกไฟล์ โอเค ก็เนี่ยแม่งให้โคตรเยอะเลยไม่รู้จะให้เยอะทำจริงอะไร โอ้โห แต่ผมจะรีบๆทำง่ายๆนะครับ ในเมื่อผมโหลดมาแล้ว โอเค ผมโหลดมาไว้ตรงนี้ เนี่ยสี่ตัวเนี้ย โอเค ขั้นแรกไปที่ ตรงนี้ครับ Start Control Panel ผมจะไปแบบให้ไวที่สุดเลยนะ โอเค โอ้ยคอมเน่า โอ้โอ้แล้วก็มาที่เมาส์ครับ แล้วกด Pointer แล้วคุณก็กด Browse นะครับ กดปุ๊บ อ่ะ ก็มาในลักษณะนี้แล้วใช่ไหม <coughs> คุณก็ไปที่คุณเซฟ เซฟไปเลย อ่ะ อย่างเช่นผมเซฟไว้ที่ MyCom ใช่ป่ะ ก็คลิก MyCom ได้ดีนะ อ่ะ ก็เข้าโฟลเดอร์ผม อันเนี้ย ก็เจอแล้วสี่ตัวเนี้ย อ่ะ ผมก็หาที่ต้องการ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็กด Open แล้วกด Apply หนึ่งที อ่ะ จบละ แค่นี้ครับง่ายๆ อืม โอเค แล้วก็ผมจะมาสอนอีกอันหนึ่งคือ สอนดีป่าวะ เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปถูกไหม ว่าคอมผมมันแหลกๆใช่ป่ะ ไม่ค่อยดี ที่ชอบบ่นว่าแหลกอ่ะ ก็จะมาแก้ให้หายแหลกด้วย ขั้นแรกไปที่ My Com ไม่ต้องเข้านะครับ คลิกขวา Property แล้วคุณเห็นไหมครับ Advanced System Setting กดไปหนึ่งที โอเค แล้วมันจะได้หน้าตาลักษณะนี้ก็กดที่ Advanced ตรงนี้ครับ แล้วกด Setting มา มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ถูกไหม อ๋อ ติ๊กออก ส่วนใหญ่คนจะชอบ ถ้าเกิดครั้งแรกทำครั้งแรกนะครับ มันจะแบบมีเครื่องหมายติ๊กเยอะมาก เนี่ยจะติ๊กทั้งหมดเลย เนี่ย แล้วแล้วเราจะต้องมาคอยไล่ติ๊กเอาออกใช่ไหม Professional กดอันนี้ทีเดียวหายหมด แล้วกด Apply โอเค รอสักครู่ครับ
เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น
ช้าง มันก็คือจะเหมือนเปลี่ยนแปลงไปเลย คือเราเราจะได้อย่างเสียอย่างอะ ก็หนึ่งจะได้ความลื่น สองหน้าต่างมันจะเปลี่ยนไปอย่างเยอะเลย ก็ดูสิ ลักษณะเนี้ย เอามาต่อเลย แล้วถ้าเกิดเนี่ยเนี่ยแบบเวลาย้ายอ่ะมันก็จะไม่ตามมาเหมือนเมื่อก่อนนะ ทุกที่มันจะตามมาใช่ป่ะ ก็หาคำว่า Windows นี่ Windows Contact Apply อ่ะ ตามมาละ มันตาม เริ่มตามแล้วถูกไหม โอเค ใครต้องการอะไรก็เอาไปแปลแล้วก็ติ๊กติ๊กเอา แต่ผมเอาแค่เนี้ยพอใจ อ่ะ ต่อ ก็เนี่ย เห็นนี้มันสีแบบไม่ชอบอ่ะ เออ ไม่ได้ที่ต้องการอีกกู ก็มา แล้วทำให้ลื่นอีกส่วนนะ เห็น background ไหม ตัวทำให้ lag เลย ก็นี่เลย จัดไปเลย แนะนำให้เป็นแบบสี สีนี้ แล้วสีเหมาะที่สุดกับ Windows ที่มองชัดที่สุดคือสีนี้ครับ นี่ ก็จะมองชัดขึ้น ก็เป็นงี้ โอเค ต่อเลย เอา System นี้ก็ปิดไป แล้วเนี้ย อันเนี้ย ก็มา Windows Color เปลี่ยนไปเลยสีอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย อ้าว อ๋อ เปลี่ยนผิด มาที่แถบ ไอคอนปะวะ ไอคอนไม่ใช่ Message Box เจอที เห็นไหมมันจะเป็นชื่อ เป็นตัวอักษร แล้วแต่จะแต่งอะไรก็แต่งเลย แต่ผมไม่แต่งละแค่นี้พอละ อยากแต่งนะแต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องแล้วเมื่อก่อนคล่อง มัวมากเลย อ่ะอย่างถามว่าเอาพี่จะกลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมสบายมาก ก็ไปเหมือนเดิมเลย My Com Property Advanced Setting Advanced Setting แล้วก็นี่ ใช่ไหม กดตัวนี้ เอ้ยตัวนี้นะ Apply Work กระตุกนิดนึงก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวส่วนเรื่องเมาส์นี่ผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะ โอเค ไม่ต้องการ หัวใจอ่อนล้า ส่วนตอนนี้คือเวลาตีห้านะครับ โอเคเนี่ยก็จะได้ลักษณะรูปแบบเหมือนเดิมอ่ะ ผมไม่เป็นไร กดโอเคไป โอเคไป แล้วปิดอ่ะ โอเคผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ